สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องพังดีวานะครับผม วันนี้ควานเพิ่งกลับจากนา พอดีไปเจออ้อย ได้มาให้หนึ่ง สเล้งนี่แหละครับผม ก็ ดีครับวันนี้ได้กินอ้อย กับไม้พิมานเหมือนเดิม บรรยากาศก็เหมือนเดิมครับที่เดิมๆวันนี้อากาศยามเย็น ฟ้าสว่างเมื่อคืนฝนตกครับผม แต่ก็ดีครับ ที่พักอาศัยเป็นดินทราย ถึงจะแฉะหน่อยก็แห้งเร็วครับผม แล้วมีอีกอย่างน้ำ ที่เป็นทรายหลักคือน้ำมูลบ้านเราเนี่ยครับ อาศัยพอได้กินได้ดื่มได้อาบ ตามสมรรถภาพ บ้านๆครับผม จากนี้ก็จะพาไปดู น้องพรทิพย์ที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยครับผม วันนี้ได้กินอ้อยแม่ดีวาได้กินอ้อยอย่างสบายใจครับผม อารมณ์ดี น้ำยังไม่อาบเลยวันนี้อากาศ ค่ำๆมันจะเย็นหน่อยครับ เพราะพังดีวานี่ไม่ชอบความเย็นเท่าไหร่ ครับเดี๋ยวพาไปดูน้องพรทิพย์ครับผม ตัวเล็กสุด อันนี้ก็เป็น บรรยากาศ ที่อยู่ ของช้างบ้านเราครับผม เป็นที่ของท่าทรายครับ ก็โอเคครับ คือเจ้าของเขามีน้ำใจให้ที่พักครับผม ก็ขอขอบคุณอย่างมาก เดี๋ยวไปดูน้องพรทิพย์ต่อครับ นี่ครับผมน้องพรทิพย์ตัวเล็กสุด ใน ทีมบ้านตลาด ได้อะไรกินเนาะสาวสวยวันนี้ เสียง ขอเสียงหน่อยจ้า เสียงหน่อยเร็วเสียง เสียงหน่อย น้ำก็ยังไม่อาบครับอากาศเย็นวันนี้ ทุกเชือกเลยครับผม ซึ่งวันนี้ควานก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่มันเป็นหน้าทำนาครับผม ค่ำๆถึงจะได้ลงน้ำแต่นี่ก็ผูกใส่ติดน้ำครับผม ลงได้เล่นได้ ถ้าอากาศร้อนๆนี่จะเล่นทุกวันเลยครับทั้งวันเลย แต่วันนี้อากาศมัน ฝนมันตกแล้วมันเลย แบบ เย็นๆสักหน่อยครับผม อันนี้เป็นน้องพรทิพย์ สาวสวย เสียงเอาขอเสียงหน่อยจ้า เสียงครับผมเสียง ขอเสียงหน่อย โอ้ย ไม่มีอะไรจะกินหรอก มีแต่ไม้ เอาเสียงหน่อย อ้าว นี่เป็นอาหารเป็นไม้พิมานครับผม หาได้ตาม ข้างๆทาง อันนั้นสะดวกก็เอาอันนั้นแหละครับผม เก็บเสียง เสียง เสียงก่อน จ้าก่อน จ้าสวย จ้าสวย จ้าสวยจ้า โอ้ย ไม่ยอมจ้าซะแล้ว ไม่ได้กินเด้อ ไม้เหมือนเดิมมันเลย วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี รู้สึกจะไม่ค่อยจ้าเท่าไหร่วันนี้ กินใหม่ครับผม หน้าตาน่ารักเนาะ ก็อย่างว่าครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมาก ฝากคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งสายบุญ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องฟังดีวาด้วยนะครับผม สวัสดีครับ